เชื่อว่าหัวใจของคนเราทุกคน ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาแห่งความรักที่งดงาม หวานละมุน และบางครั้งก็เจ็บปวดจนน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ถึงอย่างนั้นความรักเหล่านั้นกลับหล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ เป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้เราเติบโตและเข้าใจชีวิตมากขึ้น วันนี้ขอพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวของรักแรกที่ไม่ได้มีแค่ความสุขสมหวัง แต่ยังมาพร้อมกับหยดน้ำตาที่สอนให้หัวใจดวงน้อยๆ ของเราแข็งแกร่งขึ้นค่ะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยของเรานี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่อาจจะคล้ายกับของใครหลายๆ คนเลยก็ได้ค่ะ จำได้ว่าตอนเด็กๆ เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยค่ะ เป็นลูกคนกลางที่ค่อนข้างเงียบๆ ชอบอ่านหนังสือ ชอบอยู่ในโลกส่วนตัว ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ ครอบครัวของฉันก็เป็นครอบครัวชนชั้นกลางทั่วๆ ไป คุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักเพื่อส่งเสียลูกๆเรียนหนังสือ เติบโตมาในบ้านหลังเล็กๆ ที่อบอุ่นในต่างจังหวัด เวลาว่างก็จะช่วยแม่ทำงานบ้าน ช่วยรดน้ำต้นไม้บ้าง อ่านหนังสือเรียนบ้าง อ่านนิยายบ้าง ตามประสาเด็กผู้หญิงวัยรุ่น ชีวิตของฉันค่อนข้างเรียบง่าย และเป็นไปตามครองรองที่ผู้ใหญ่ขีดให้ตลอดมา ไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของตัวเองจะพลิกผันไปเจออะไรที่มันตื่นเต้น และสอนบทเรียนอะไรมากมายขนาดนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งที่ฉันได้ก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยในเมืองหลวง การได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพเป็นโลกใหม่ที่กว้างใหญ่มากสำหรับเด็กต่างจังหวัดอย่างฉันค่ะ ทุกอย่างดูน่าตื่นตาตื่นใจไปหมด ผู้คนก็ดูเร่งรีบ วัฒนธรรมก็แตกต่างจากบ้านเรามาก ฉันต้องปรับตัวเยอะพอสมควรเลย ช่วงแรกๆก็เหงามากค่ะ คิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ คิดถึงอาหารที่บ้าน แต่ด้วยความเป็นเด็กขยันและตั้งใจเรียน ก็พยายามทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเพื่อเปิดโลกให้ตัวเองบ้าง และนั่นแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ในงานรับน้องของคณะ ฉันได้พบกับเขาค่ะ เขาเป็นรุ่นพี่ปีสองที่ดูโดดเด่นมากในสายตาของฉัน เขาตัวสูงโปร่ง ผิวคล้ำแดดเพราะชอบเล่นกีฬา รูปร่างสมส่วน หน้าตาคมเข้ม ยิ้มเก่งและคุยสนุกมากๆ เป็นที่หมายปองของสาวๆ หลายคนเลยก็ว่าได้ค่ะ เขาเข้ามาทักทายดิฉันด้วยรอยยิ้มที่เป็นกันเองมากๆ ถามไถ่เรื่องการปรับตัวในการเรียนในมหาวิทยาลัย วันนั้นดิฉันรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องเลยค่ะ เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต ความรู้สึกประหม่า ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่เขาก็เข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิตของฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ พี่เขาเป็นคนดีมากๆในสายตาของฉันนะคะ เขาเอาใจใส่ฉันในทุกรายละเอียด คอยถามไถ่เรื่องการเรียน ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม คอยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ที่ไม่คุ้นเคยในมหาวิทยาลัย เช่น การลงทะเบียนเรียน การเลือกวิชา หรือแม้กระทั่งการแนะนำร้านอาหารอร่อยๆ ใกล้ๆ มหาวิทยาลัย เขาเป็นเหมือนแสงสว่างที่เข้ามาในชีวิตที่กำลังปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่ในเมืองใหญ่แห่งนี้ เราใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ไปกินข้าวด้วยกัน ไปดูหนังด้วยกัน ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดด้วยกัน เขาเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้ฟัง ก็เล่าเรื่องของฉันให้เขาฟัง เราแลกเปลี่ยนความฝันและความคิดเห็นกันมากมาย ช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตของฉันเลยก็ว่าได้ค่ะ รู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในก้อนเมฆสีชมพู ไม่เคยคิดเลยว่า ความรักมันจะทำให้คนเรามีความสุขได้มากขนาดนี้ ไม่นานหลังจากนั้น พี่เขาก็สารภาพรักกับฉันค่ะ บอกว่าชอบฉันมาตั้งแต่แรกเห็น และอยากให้ฉันเป็นแฟน ตอนนั้นหัวใจของฉันมันพองโตเหมือนลูกโป่งที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าเลยค่ะ ฉันตอบตกลงไปโดยไม่ลังเลเลย ความรักครั้งแรกในชีวิตของฉันเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไปหมด พี่เขาเป็นผู้ชายในฝันของฉันจริง ๆ ค่ะ เขาไม่ได้แค่ดีกับฉัน แต่เขายังเป็นคนที่ฉลาด มีความฝัน มีความเป็นผู้นำ และเขาก็เป็นที่รักของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในมหาวิทยาลัยทุกคนเลย ภูมิใจในตัวเขามาก และมีความสุขมากๆ ที่ได้อยู่ข้างๆ ค่ะ ความสัมพันธ์ของเราดำเนินไปอย่างราบรื่นในช่วงแรก ๆ ค่ะ เราตัวติดกันตลอดเวลา ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ เพื่อนๆ ก็แซวว่าเราเป็นคู่รักแห่งคณะ แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ความสุขที่เคยมี มันก็เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ เกิดขึ้นมาค่ะ ตอนแรก ๆ ก็ไม่ได้สังเกตเห็นมากนักหรอกค่ะ เพราะความรักมันทำให้เราตาบอดจริง ๆ พี่เขาเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยค่ะ เขาเริ่มติดเพื่อนมากขึ้น ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆบ่อยขึ้น เวลาที่อยู่กับฉันก็ดูเหมือนใจลอย ไม่ค่อยสนใจฉันเหมือนเมื่อก่อน บางทีก็หงุดหงิดง่ายกว่าเดิม ฉันก็พยายามทำความเข้าใจนะคะ คิดว่าเขาอาจจะเครียดเรื่องเรียนหรือเรื่องกิจกรรม แต่ลึกๆแล้วในใจของฉันมันก็มีความรู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มรู้สึกได้ถึงระยะห่างที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เวลาโทรศัพท์ไปหาเขาก็ไม่ค่อยรับสาย อ่านข้อความก็ตอบช้าลง บางทีก็อ้างว่าติดเรียน ติดซ้อมกีฬา ติดกิจกรรม แต่บางครั้งเพื่อนๆก็มาเล่าให้ฟังว่า เห็นพี่เขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆคนอื่น หรือไปทำกิจกรรมอะไรที่เขาไม่ได้บอกฉันเลย เริ่มรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความรู้สึกน้อยใจเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันก็สุดจะทน ตัดสินใจโทรไปหาเขาแล้วถามตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป เขาเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่จะบอกว่าเขาขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว ความรู้สึกที่เขามีให้ฉันมันเปลี่ยนไปแล้วคำพูดเหล่านั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางใจของฉันเลยค่ะ โลกทั้งใบของฉันดูเหมือนจะถล่มทลายลงมาตรงหน้า น้ำตาของฉันไหลออกมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ มันเป็นความเจ็บปวดที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ถามเขาว่าทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาก็ได้แต่บอกว่าเขาไม่รู้ เขาแค่อยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตแบบอิสระ ไม่ต้องการความผูกมัดอีกต่อไปแล้ว เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ฉันต้องมาเสียใจไปมากกว่านี้ เขาก็รู้สึกแย่เหมือนกัน พยายามรั้งเขา พยายามอ้อนวอน ขอร้องให้เขากลับมา แต่เขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาต้องไป เขาขอโทษจริงๆ ได้แต่ปล่อยโฮออกมาไม่หยุด โทรศัพท์ในมือก็ตกลงพื้นไปอย่างช้าๆ หลังจากวันนั้นชีวิตของฉันก็เหมือนตกอยู่ในห้วงอเวจีเลยค่ะ ไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่เป็นอันเรียน ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากคุยกับใคร ได้แต่ขังตัวเองอยู่ในห้อง ร้องไห้ทุกวันทุกคืน กินอะไรก็ไม่อร่อย มองไปทางไหนก็เห็นแต่ภาพของเขา เสียงของเขายังคงก้องอยู่ในหู ความทรงจำดีๆที่เราเคยมีร่วมกัน มันย้อนกลับมาหลอกหลอนดิฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันทรมานมากจริงๆค่ะ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบได้พังทลายลงไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไม่รู้จะอยู่ต่อไปได้อย่างไร ความรักครั้งแรกที่เคยสวยงาม กลายเป็นความเจ็บปวดที่บาดลึกในใจ เพื่อนๆ พยายามเข้ามาปลอบใจ มาอยู่เป็นเพื่อน พาไปกินข้าว ชวนไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ฉันลืมเรื่องราวแย่ๆนั้นไปบ้าง แต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะทำอะไร ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากความเศร้าโศกเสียใจนั้นได้เลยค่ะ คิดถึงเขาตลอดเวลา อยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง ทำอะไรอยู่ อยากกลับไปแก้ไขทุกอย่าง อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่คิดแบบนั้น ความเจ็บปวดมันก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก เริ่มรู้สึกท้อแท้กับชีวิต หมดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ฉันผิดอะไรไป ไม่ดีพอใช่ไหม ช่วงเวลาที่ดำดิ่งที่สุดนั้นเองค่ะ ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณอาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นญาติห่างๆ ท่านเป็นคนที่มีเมตตาและเป็นผู้ปฏิบัติธรรมมานานแล้ว ท่านมาเยี่ยมที่หอพักหลังจากที่ได้ยินเรื่องราวจากคุณแม่ ท่านไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ แค่เข้ามานั่งข้างๆ ลูบหัวฉันเบาๆ แล้วก็ยื่นหนังสือธรรมะเล่มเล็กๆ ให้เล่มหนึ่ง ท่านบอกว่า ความทุกข์ที่เรารู้สึกอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกลูก ทุกคนล้วนเคยเจอ แต่เราจะผ่านมันไปได้อย่างไรต่างหากที่สำคัญ ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะ เผื่อว่ามันจะช่วยให้ลูกเจอทางออก ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็เลยลองเปิดอ่านดู หนังสือเล่มนั้นเป็นเรื่องราวของการปล่อยวาง การทำความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต และหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่เหลือเกิน เริ่มอ่านอย่างตั้งใจมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกถ้อยคำในหนังสือเล่มนั้นเหมือนหยดน้ำทิพย์ที่ค่อยๆชโลมจิตใจที่แห้งเหี่ยวของดิฉัน ให้กลับมาชุ่มชื้นขึ้นอีกครั้ง เริ่มทำความเข้าใจกับหลักธรรมเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตาค่ะ อนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ความรักความสุขที่เราเคยมีก็เช่นกัน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ทุกขังคือความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกายหรือทางใจ ความเจ็บปวด ความเศร้า ความพลัดพราก ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อนัตตาคือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ตัวเราเองก็เป็นเพียงการรวมตัวกันของธาตุต่างๆ เมื่อถึงเวลาก็ต้องแยกจากกันไปเมื่อได้อ่านและพิจารณาธรรมะเหล่านี้ ก็เริ่มตระหนักว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลยค่ะ มันเป็นธรรมชาติของโลก เป็นธรรมชาติของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอ เพียงแต่ไม่เคยเข้าใจมันมากก่อน ยึดติดกับความสุขในอดีต ยึดติดกับตัวเขา ยึดติดกับความรักที่เคยมี จนเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยเจ็บปวดมาก เพราะไม่ยอมรับความจริง การยึดติดนี่เองที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์เริ่มหันมาฝึกสติค่ะ พยายามอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่คิดฟุ้งซ่านไปถึงอดีตที่เจ็บปวด หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทุกครั้งที่คิดถึงเขาผุดขึ้นมาในใจ ก็จะพยายามรับรู้ถึงมัน ไม่ผลักไส ไม่ตัดสิน แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าไป เริ่มกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ กลับไปเรียนหนังสืออย่างตั้งใจอีกครั้ง พยายามทำกิจกรรมที่ชอบ เช่นการอ่านหนังสือ การฟังเพลง การวาดรูป เริ่มรู้สึกว่าตัวเองค่อยๆ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แม้ว่าร่องรอยของความเจ็บปวดจะยังคงอยู่ แต่ก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้เรียนรู้จากการอกหักครั้งนั้น ก็คือการรักตัวเองค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เอาความสุขของตัวเองไปผูกติดไว้กับเขามากเกินไป ทำให้เมื่อเขาเดินจากไป ก็เลยสูญเสียความสุขของตัวเองไปด้วย แต่พอได้กลับมาทบทวนตัวเอง พบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยค่ะ มันอยู่ที่ตัวเราเอง เราต้องรักและเมตตาตัวเองให้มากพอ ให้เกียรติตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าใครจะอยู่ข้างๆเราหรือไม่ก็ตาม ยังได้เรียนรู้เรื่องของกรรมด้วยค่ะ การที่คนเรามาพบกัน รักกันและต้องจากกันไป ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เราเคยสร้างร่วมกันมาในอดีต ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างมีที่มาที่ไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ก็ไม่โทษใครอีกแล้ว ไม่โทษเขา ไม่โทษตัวเอง แต่กลับรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันทำให้ได้เติบโต และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่ามากในชีวิต เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ความเจ็บปวดที่เคยมีก็ค่อยๆ จางหายไปค่ะ เหลือไว้เพียงความทรงจำและบทเรียนอันล้ำค่า สามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุข และมีความสุขกับตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร มองว่ารักแรกครั้งนั้น แม้จะทำให้เสียน้ำตาไปมาก แต่ก็เป็นรักแรกที่ทำให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีสติ มีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้น เป็นรักแรกที่สอนให้ดิฉัน รู้จักคำว่าปล่อยวาง และให้อภัย ไม่ใช่แค่ให้อภัยเขา แต่เป็นการให้อภัยตัวเองที่เคยจมอยู่กับความทุกข์ด้วย คุณผู้ฟังคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่คล้ายคลึงกันมาบ้าง ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นรักแรกหรือรักครั้งไหน ๆ ก็ตาม ทุกความสัมพันธ์ล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอค่ะ หากเราสามารถมองความทุกข์ที่เกิดขึ้นด้วยใจที่เป็นกลาง เราจะเห็นได้ว่ามันคือครูที่ดีที่สุดที่เข้ามาสอนเราในชีวิต หลักธรรมที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้จริงจากการเรียนรู้เรื่องราวนี้ก็คือ การฝึกเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ ไม่ว่าเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ พยายามรับรู้ถึงอารมณ์นั้นๆ อย่างไม่ตัดสิน แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ความสุขไม่จีรัง ความทุกข์ก็ไม่จีรังเช่นกัน ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะนำมาซึ่งความทุกข์ การปล่อยวางและยอมรับความจริงต่างหาก ที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบในใจ อีกสิ่งหนึ่งคือการฝึกเมตตาจิตค่ะ เมตตาต่อผู้อื่น รวมถึงเมตตาต่อตนเองด้วย เมื่อเราอกหักหรือเจอเรื่องราวที่เจ็บปวด เรามักจะโทษตัวเอง ซ้ำเติมตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยค่ะ เราควรหันกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ให้โอกาสตัวเองได้เยียวยาจิตใจ ให้กำลังใจตัวเองให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้ และที่สำคัญคือการให้อภัยค่ะ ให้อภัยคนที่ทำให้เราเจ็บปวด และให้อภัยตัวเองที่เคยจมอยู่กับความทุกข์ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปมีความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งนะคะ แต่หมายถึงการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของความโกรธ ความเกลียด และความเจ็บปวดที่เราแบกรับเอาไว้ต่างหากค่ะ เมื่อเราให้อภัยได้ ใจเราก็จะเบาลงและเป็นอิสระมากขึ้น สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าทุกความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนมีความหมายค่ะ มันเป็นเหมือนบททดสอบที่เข้ามาเพื่อฝึกฝนจิตใจของเราให้แข็งแกร่งขึ้น ให้เราได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต และเข้าใจตัวเองมากขึ้น หากเราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นไปได้ เราจะพบว่าตัวเองได้เติบโตขึ้นเป็นคนใหม่ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากขึ้น มีสติมากขึ้น และมีความสุขที่ยั่งยืนจากภายในได้ด้วยตัวเองค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน จงมีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ว่าความรักจะพาเราไปพบเจอสิ่งใด ก็ขอให้เราใช้มันเป็นบทเรียน เพื่อการเติบโต เพื่อพัฒนาจิตใจของเราให้สูงขึ้น และขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสงบในใจจากความเข้าใจในธรรมะค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่ได้เล่าให้ฟังในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ที่กำลังเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากความรัก หรือกำลังอยู่ในเส้นทางของการค้นหาความสุข และความหมายของชีวิต หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ